วันนี้ มื้อนี้กวางสิพาเฮ็ดทาร์ตไข่จ้ะ ทาร์ตไข่แบบฉบับง่ายๆ แป้งทาร์ตไข่เราซื้อได้ตามห้างแล้วจ้ะ มันสิเป็นแป้ง จั่งซี้จ้ะ แป้งทาร์ตไข่ เป็นจั่งซี้จ้ะ เรามาดัดแปลงเอาเนาะ เพราะว่าคันเราเฮ็ดแป้งเองมันโดนนะจ้ะ เฮ็ดแป้งเองมันโดน มาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะ ใส่แป้งห้อยก่อน แกะออกเลยจ้ะ มันเป็นแป้งสีมาให้เรานะจ๊ะพี่น้อง มันรีดมาให้เราแล้วเรียบร้อย ถ้ารีดออกแน่จักหน่อย ไม่รีดกะบ้านเราได้จ้ะสัก วันนี้ทาพาทำขนม ทาร์ตไข่ อยากกินทาร์ตไข่เนาะจ้ะ ทาร์ตไข่น้ำบ้านเฮากับ KFC เนาะจ้ะเนาะ ร้าน KFC รีดออกมันบางๆ จ้ะ บางๆ ม่วนจ้ะ แป้งเขาเจ้าเฮ็ดให้เราแล้วเรียบร้อยเราก็มาม้วน เราก็มาม้วนซื่อๆจ้ะม้วน มันจะมันสิออกเป็นจั่งใดอยากกิน มันสิสวยบ่ ใช้ได้บ่ จ้ะ จ้ะ มันสิเป็นสั้นๆกะเอาเด้อจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ เอาเตรียมถาดจ้ะพี่น้อง ถาดเป็นหลุมจังซี่เด้อจ้ะ ผู้ใดมีหลุมน้อยหลุมใหญ่ก็นั่นกวางมีส่ำนี้ เอาเนยทาจ้ะ เนยทาหลุมเลย ง่ายๆนะจ้ะ ง่ายสุด มือล้างเลยเด้อจ้ะ เอามือลูบเลย มือล้างแล้วนะจ๊ะ ทำกินเองที่บ้าน ขออภัยใช้มือนะคะ มือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ นี่จ้ะพี่น้องได้แล้ว นี่จ้ะ อันนี้เขาตัดไว้เนาะจ้ะ กดลง กดใส่ฝ่ามือกดเขาก็เอา สากเขาก็รีดแป้งไปเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาใส่ลง ที่จ้ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจนแล้วเด้อจ้ะ จ้ะพี่น้องเสร็จละ มาไปเฮ็ดส่วนผสมของทาร์ตไข่เลยจ้ะ ผสมของทาร์ตไข่เลยจ้ะ เอาเริ่มที่ นม500มิลลิกรัมนม ปลา550นมจ้ะ นม น้ำตาล แป้งข้าวโพด คนให้น้ำตาลละลายจ้ะ นี่ก็ วิปปิ้งครีม 70ตำแบบนี้จ้ะวิปปิ้งครีม สำเร็จคือกัน ก็ไข่แดงจ้ะไข่แดง ค่อยๆคนนะจ้ะ กรองแล้วจ้ะ
Ça va être bon. C'est des desserts.
จ้ะตักไข่ใส่ถาดเลยเด้อจ้ะ มาเบิ่งกันมันสิเป็นทาร์ตไข่กวางบ่อยากกิน บ่รู้ว่ามันสิเป็นบ่เด้อจ้ะเพราะว่าบ่เคยเฮ็ด เฮียบ้างก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ มือใหม่หัดเฮ็ดอีกแล้ว มือใหม่ตลอดหนู อยากกินหยังก็ได้เฮ็ดเองแล้วนะจ๊ะเนาะ เสียงเด็กน้อยเด้อจ้ะเสียงเด็กน้อยอยู่ข้าง จ้าจ้าจ้า มาถ่าเบิ่งตอนถ่ายจ้ะมันสิ กินได้บ่พี่น้อง มาจ้าพี่น้องเห็นบ่ ใส่ได้บ่จ้า สุกแล้ว เอาน้ำตาลห้อยหนาหน่อยนึง ห้อยหนาหน่อยนึง
Et les auto-entrepreneurs, ils veulent le système américain. Ça y est, je sais. Ces patrons-là, elle en fait partie.
ปล่อยให้มันเย็นแล้วค่อยมาแกะกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทาร์ตไข่ฝีมือ มือใหม่หัดทำทาร์ตไข่จากแป้งสำเร็จรูป ลองเฮ็ดเบิ่งได้จ้ะสวยงามบ่ใหม่ๆรอให้มันเย็นแล้วค่อยมาแกะแล้วค่อยเฮ็ดอันใหม่เนาะจ้ะเนาะ อาจ้ะพี่น้องมาแกะเย็นแล้วเบิ่งพี่น้อง
Ça sera refait, ça, la cuisine, il faut tout la refaire. Quand on va vendre le
แป้งพายสำเร็จรูปเลยจ้ะเบิ่งเสียง
Mais 10 000 euros
กรอบ
la cuisine et le sol, tout ça.
Avec quoi le
Le commerce,
La
gamine m'a parlé, j'ai des enfants refusés. Mais par contre, c'était après, il y a une autre dame qui est venue. Hein.
อืม
Une dame qui est venue. Hein. Et puis, je crois que
ลองเบิ่งด้วยจ้ะ
quand elle
แซ่บ
m'a demandé le bilan,
Là, il y avait des portes ouvertes l'année dernière.
Vous voulez un jus d'orange, quelque chose?
Des portes ouvertes l'année dernière. C'est pas possible, au mois de février. Et on a été
แป้งนุ่มมากเลยจ้ะนุ่มกรอบ
Les portes. Mois de février 2011.
จากข้างล่าง
En fait, au moment des portes ouvertes,
เดี๋ยวพี่น้อง
Ma patronne m'a dit qu'il y a quelqu'un qui travaille quand je suis aux États-Unis, moi, c'est Euro Disney, parce que Center Parcs, c'est à New York, à l'Euro Disney. Et déjà, avec les grosses boîtes, ils avaient mis ça en place pour le 7 février.
จ้ะ
C'est tout des trucs de fric.
ทาร์ตไข่เสร็จแล้วจ้ะ มันจ้ะพี่น้องตามให้เบิ่ง จ้ะ มึงแป้ง มือใหม่หัดคำเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ทาร์ตไข่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้างล่างนี้ด้วยจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวาง พบกันคลิปต่อไปจ้า